แล้วก็นั่นนี่ใส่ตัวฮะตัวนี้มันแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
คุยกันตอนเมาเว้ย
เนาะ
เออ
อันนี้สลายวากาเมะแล้วพี่ก็เอาไปทำกินด้วยดิพี่เอาไปลวก
พี่จะเอาลงหม้อ
เออ
จนรำคาญ
แช่แช่เลยเหรอ
แค่ได้เลยใส่เลย
ใส่หม้อได้เลยเหรอ
ได้เลยได้เลย
นี่นะ
ได้เลย
คืออย่างมันคืออะไร
บ้ามันโดนความร้อนมันจะไม่หด
เอาชิมดู
มันสิหัวเนี่ยเราลอง
ชิมดูก่อน
บ่
ว่าจะถึงน้ำก็
มันคืออะไรอ่ะ
วากามิ
บกโบกาเมะ
วากามิ
วากาเมะโอ้ยมันมันใบซ่า
ใบชาน่ะดิ
เอาเหรอ
เออดมดูดิใบชา
ย้ำสิ
อืม
ไปย้ำเลย
แมนบ่แมน
โอ้ได้อยู่
นี่นี่ยุด
สาลาย
สักบ้องไหม
ย้ำมันก็มันก็ติด
สักหลุมไหมยุด
มันดึงอกแหงมาเนี่ย
สลายนี่สักหลุมไหม
สลายสบายอยู่
เป็นหลุมเลยเหรอ
เอาขี้กล้วยไม่หยุดสูบ
เมากัน
นั่นดิไอ้ยุดสูบ
เอาเอานัก
เอาขี้
ยุด
เอาขี้เอาขี้ง้อยแหงไม่ด้วยหยุด
สูบเสร็จเป็นบ้าเหมือนไอ้ครัวนั่นดิไอ้ครัวฝรั่งอ่ะเคยฝรั่งอ่ะ
ๆเมาเมาเหรอ
มองมองมองเห็นขี้วัว
โอ้
มองเห็นขี้ควายยุดฆ่ากันทั้งบ้าน
ไม่หนุกเลย
ฆ่ากันทั้งเรือน
พี่มัมมานะ
มันก็มันก็ลุ้นเลยว่าใครเป็นใครเป็นฆาตกรกันแน่ฮะเอ้ยไอ้ขี้ควายยิ้มเฉยยิ้มเฉ่งจะมาจากไอ้นั่นได้ได้โทรศัพท์มาด้วย
พี่หนูดูหนูหนูเล็งไปเพราะไอ้ครอบครัวนี้มันต้องหลอนอะไรสักอย่างหนึ่งมันเพราะมันซดต้มอึ่ง
เบคอนลวก
แต่แต่ไม่ได้คิดว่าไอ้เด็กนี่เป็นฆาตกรเลย
เหมือนโดนของอะไรสักอย่างแน่
สรุปใครเด็ก
ไอ้เด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรไอ้สองพ่อลูกกันน่ะ
ได้อยู่
สุดท้ายพ่อมันก็ตายไอ้พ่อเด็กผู้ชายเนี่ยก็ตาย
ไอ้พวกเคย
โดนไอ้ไอ้ไอ้พ่อเฒ่ามันเสียบเอา
ถ่ายไว้ไงก็คือ
ไอ้สรุปคือในในในไอ้นั่นน่ะฝรั่งคือรอด
กุ้งว่ะ
หลักฐานจากเด็กผู้หญิงน่ะถ่ายไว้ลาลานั่นน่ะ
แต่คนฆ่าก็ตายไปแล้ว
ว่าน้ำยาขุ่นบ่
ไม่มีมันฆ่าหลอนกันเองแล้วก็ฆ่ากันเอง
เอ้า
หลอนเสร็จ
มันย่อยออกข้างนอกไปนี่
ยัง
เอามานี่เอาอยู่ผมมีในห้องเหรอ
บ่มันเสียไปอันนึง เอาผ่าดิ
นั่นไง
ยังไม่ต่ำแก้วอ่ะ
บ่
เลิกกระเทยมีอยู่นี่กระเทยเอาอยู่อ่ะ
เฮ้ยอย่าง
เลิกกระเทย
เยี่ยมห้วย
ด้วยเอากระเทย
ได้อยู่
กระเทยมันจะหัวหัวใหญ่
มีคนสับไปกินด้วย
โอ้ยอยู่อย่างยังอายุแล้วเห็ดแป๊บเดียว
โอ้โห
เอาแต่เก็บไปใส่ป่ะ
เนี่ยตะเกียบแบบร้ายเนี่ย
บอซื้อเจ้าของซื้อมาในวงหนึ่ง
นี่ดิ
โอ้ยยุดส่วน
มาอยู่แล้วบ่ทันได้อันนี้บ่ทันได้
มือสองเว้ย
อืม
โอ้ยยุด
เอามือแหลกก็ได้ลองไต่กัน
โอ้ลืมหมดเลยบนนั้นของมันนุ่มมันห่อนเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ของหน่อยๆนึงเปิดยี่สิบแปดอยู่สั้นพุ่นอ่ะ
สีงามๆโอ้ยแต่มันก็
เห็ดเห็ดเห็ดแอร์หรอวะ
แต่ว่ามันก็แซ่บ
เห็ดว่ามันเย็นบ่
อืมก็บ่แซ่บคือเนื้อย่างมันเลยเอ้ยบ่บ่แซ่บคือปลาแซลมอนเลยเนาะ
เปิดยี่สิบแปดแล้วพัดล้มพัดล้มเบอร์หนึ่ง
อันนี้ปลาแซลมอนก็สิแซ่บอยู่
หานอนแซ่บมาดิ
จำนี่ก็บ่อยากสิลุกไปแห้งละ
จะไปเปิดยี่สิบหานี่แต่คิ้วกินนี่มันเย็น <laughs> อีแจ็คเดือกเดือก
เดี๋ยวข้ามขี้กันเนอะ
แต่คิ้วกินแต่คิ้วกิน
เย็นโหด
ตอนนี้บักสลามนะจะคิ้วกินกับทุกคืนเลย
กินหลายก็เป็นซั่นล่ะ คิว จองกินทอง
มันนั่งนั่งบ่ได้มันต่ำ
เปลี่ยนแล้วนี่หอยฮัดทองหอยแห้ง
บดออกแล้วก็เอาอันไอ้เดี๋ยวก็จะไปตัดสายไฟมาให้แล้วก็มัดมัดเอา
พวกกับเพี้ยมากกับบ่หัน โอ้
หมูซาบูเลย
นี่แหละชมหามาเลย
อ๋อเส้นข้าวโพดมัน
โอ้ น้ำ
ระวัง ขอกินเห็ดเด็ดบ่
เอาโลด
อันที่สูเลยเนาะ
เฮ็ดวกกะมิ
เปลี่ยนน้ำวะ น้ำจะคอ